สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wiwean Channel นะคะ คลิป random สั้นถามมาตอบไป โชคชะตา จะหมุนสิ่งใดเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ ขอให้ไพ่โปรดบอกออกมาให้ตรงให้ใช่ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในอนาคตอันใกล้นี้ โชคชะตาจะหมุนสิ่งใดเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ King of Pentacles ว้าว หมุนเงิน ราชาทูราชาเหรียญ หมุนเงิน ความที่มั่นคงในชีวิต ความที่เป็นสิ่งที่รอคอยมานานแสนนานนะคือใครๆก็ต้องต้องอยากการอยากได้เงินใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่คิงเนาะเป็นเป็นไนท์อัศวินเหรียญ ก็จะเป็นเรื่องเรื่องเงินนะคะ เรื่องการที่แบบเราทำทุกวันเหมือนเดิมอะสร้างความมั่นใจ ความมั่นคง มันเป็นความมั่นคง ความมั่นคง ความน่าเชื่อถือ การที่แบบทำอะไรแบบประจำเนาะ เป็นชีวิตประจำวันเรานี่แหละ แต่ว่ามันจะมีความมั่นคงขึ้น มีความน่าเชื่อถือ สิ่งไหนที่ทำแล้วมันจะรู้สึกแบบมีความแบบมั่นคงกว่าแต่ก่อน จะหยิบจับอะไรก็เริ่มแบบเป็นเงินเป็นทองแล้วนะคะ ในตอนนี้ Six of Pentacles อุ้ยเงินมาแบบเงินเด่นจังเลยเนาะหกเหรียญ จะมีผู้เข้ามาหยิบยื่นช่วยเหลือ จากการที่เราอาจจะทำแบบโอ้ยเงินทำไมมันงอกเงยช้าจังเลย จากนี้ก็อยากได้ความช่วยเหลือจากใคร การที่เราพูดเราเป็นคนที่แบบมีความแบบน่าเชื่อถือ มีความความมีประสิทธิภาพ ความมีประสิทธิผลของเราอะทำให้คนอื่นเขามองเห็นความดีของเรา ความมั่นคงของเรา ความที่เราแบบมีความขยันหมั่นเพียร คือทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบเหมือนเดิมในทุกๆวันนั่นแหละ เขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาแบบเมตตาปราณี หรือจะแบบมาช่วยแบบไม่ได้หวังผลอะไรเลยเนาะ เป็นความหวังดีอะเกื้อหนุนเอื้อเอื้อเอื้ออาทรนะคะ หนึ่งดาบมีความชัดเจน มีโฟกัสที่ชัดเจน ความคิดที่ที่เคยแบบถูกหยุดชะงักอะไรไว้ มันจะได้มีการเคลียร์นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่กระจ่างแจ้ง มันจะได้รับความชัดเจน ชัดแจ้ง เกิดการเคลียร์ เกิดความกระจ่าง เกิดการตัดสินใจ Six of Wands โอ้ ทำไมดีจังเลย Success ความประสบผลสำเร็จ รางวัล แล้วก็ รางวัลแล้วก็ความสำเร็จแล้วสำเร็จอีกนะคะสำเร็จอย่างแน่นอนสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณหวังไว้ หกไม้เท้าออกมาการันตีว่าคุณจะได้รับความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาอู้ The World คุณจะมีความสุข คุณจะได้รับการเติมเต็ม คุณจะได้รับคือแบบมันจบแบบ happy ending อ่ะ The World คือแบบมีความสุขสมอารมณ์หมาย ถ้าเป็นในเรื่องบทรักบทกวีก็คือจบแบบ happy ending High Priestess ได้รับอิสระมีปสติปัญญา อย่างรู้ภายในตื่นรู้จากจิตข้างใน หัวใจเกิดอะไรนะไอสติปัญญาเหมือนได้ตื่นรู้จากสิ่งที่คลุมเครือมานาน High Priestess ตื่นรู้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วอะไรอีก Seven of Cups อาจจะได้เจอคนที่แบบถูกใจ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเนาะหลาย ๆ อย่างเข้ามาให้เลือกหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน อาจจะเป็นทั้งเรื่องหน้าที่การงาน ตัวเลือกที่จะเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ Judgment โอ้ยมองว่าคุณน่าจะได้พบเจอกับคนที่คุณใฝ่ฝัน อยากจะได้พบเจอ ตอนนี้จะได้หวนกลับมาพบเจอกันแบบสุขสมหวังอะ Judgment ดูแบบอบอุ่นมีความสุขมาก ๆ เลย สิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนาน หรือสิ่งที่คุณพยายามทำแบบทุกๆวัน ความขยันหมั่นเพียรในเรื่องของการเงินนะ การเงิน การงาน หรือทุกๆเรื่องเลย The World เนาะ รวมทุกๆเรื่อง ออกมาถ้าเกิดว่าคุณรอความรักคุณก็จะประสบผลสำเร็จเลย แต่จะมีคือแบบอาจจะได้พบเจอกับคนที่แบบใจดี สายเปย์คนที่มีความชัดเจนเข้ามาแล้วแบบแสดงความชัดเจน ว่าเขากับคุณต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในอนาคต มันจะมีการวางแผน จะมีการพูด จะมีการคุย แล้วจะมองเห็นแผนการในอนาคต แต่ตอนแรกก็อาจจะเป็นเพื่อน เริ่มจากการเป็นเพื่อนไปก่อน เป็นเจ็ดถ้วย ที่อาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องอย่างอื่น อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักในทันที ในการที่จะได้พบได้เจอหรือเขาคนนั้นที่จะเข้าเข้ามาหาคุณนะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินนี่โดดเด่นมาก จะมีคนคอยช่วยเหลือ เงินที่คุณทำงานมาทั้งชีวิตนั่นแหละ หรือที่คุณทำมาตลอด สิ่งที่คุณพยายามทำ ตอนนี้มันจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าความสำเร็จของเป้าหมายของคุณอยู่ที่ไหน มันจะมีความชัดเจน และสุดท้ายแล้วเงินที่คุณปรารถนา คุณอยากได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต การงานที่คุณมองหาอาจจะต้องการแบบโปรเจกต์ใหม่หรือเพิ่งจะเริ่มสร้าง คุณจะได้รับผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ส่วนความรักอาจจะช้าหน่อย ความรักจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะประสบผลสำเร็จ แต่ก็คือประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย นั่นก็คือการจบแบบ happy ending หกไม้เท้า หกไม้เท้าก็คือการที่จะต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ เหมือนกับอัศวินเหรียญ อาจจะไม่ได้หวือหวามากมาย แต่มันมองเห็นอนาคตร่วมกัน มองเห็นความสำเร็จ และคุณกับเขามีจิตใจที่สื่อถึงกัน โดยที่คุณก็ตื่นรู้แล้ว คุณตื่นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างคือถูกจัดสรรโดยพรหมลิขิตและจักรวาล ที่ทำให้คุณกับเนื้อคู่ของคุณน่ะได้กลับมาพบมาเจอกัน คือคนที่คุณใฝ่ฝัน คนที่คุณต้องการเป็นสเปค คือแบบชอบเลยคนนี้อยากได้แบบนี้คุณจะได้แบบนี้นะคะ สิ่งที่โชคชะตาจะหมุนเข้ามาหาคุณนั่นก็คือหมุนเงิน หมุนความสำเร็จนะคะ ในทุกๆเรื่องเข้ามาหาคุณเลย The World จบแบบ Happy Ending คือทุกอย่างที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้น โอ้ คืออะไร Magic Player เนี่ยไงสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณร้องขอ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปาฏิหาริย์ สิ่งที่คุณร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ คุณจะได้รับ แต่เรื่องเงินคือเด่น Wide Open ป่าเปิดแล้ว เหมือนกับโชคชะตาดวงชะตาของคุณเริ่มเปิดแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรที่จะขวางกั้นคุณได้นะคะ เหมือนกับคนเราเนาะเมื่อถึงเมื่อไม่ถึงเวลาร้องขอสักแค่ไหนอะเทวดาองค์ไหนก็ไม่สามารถที่จะดลบันดาลช่วยเหลือเราได้ในตอนนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อถึงเวลาแล้วอะต่อให้เราแบบเฉยๆหรือเราแบบไม่ได้โฟกัสแล้วอะเราก็จะได้รับสิ่งนั้น เพราะมันคือสิ่งที่เราควรจะได้รับ ขอให้คุณแบบจะขอพรอะขอแล้วปล่อยไปเลยแล้วก็เชื่อว่าเออฉันจะได้แน่ๆแต่มามาตอนไหนแค่นั้นแหละ ขอแล้วก็ปล่อยไม่ต้องไปจดจ่ออุ้ย love ความรักคือแบบ คุณแบบความรักโดดเด่นเป็นสง่าเฉียดฟ้ายอดไฉลจะนำพาความรักที่ดีมาหาคุณ ความรักที่มีความชัดเจน มีความแจ่มแจ้ง มีความสุข มีความโรแมนติก หนึ่งในนั้นก็คืออาจจะเป็นคู่บุญคู่บารมีเนาะที่แบบว่ามีจิตใจที่แบบสูงส่ง มีสติปัญญาที่เลิศล้ำ อาจจะเป็นคนที่แบบมีเซนส์มีจิตสัมผัสก็ได้ ทูต ความจริง รักที่เป็นจริงที่คุณจะได้รับ โอ้ my god ดีใจจังเลย คือเป็นรักที่เป็นจริงฝันที่เป็นจริงเลยนะ คนที่คุณแบบอยากได้ อยากได้คนนี้คนนี้ อยากได้คนแบบนี้อะไรเนี่ย ที่คุณตั้งสเปคไว้อะคุณจะได้ หรือแม้แต่พวกเงินทองเนาะที่คุณคิดว่าเออมันช้าเหลือเกินอ่ะ คุณก็จะได้ ในเรื่องเงิน เรื่องงานก็จะประสบผลสำเร็จ คือเหมือนกับว่าถ้าเหมือนกับสัมพันธ์กับราหูเนาะย้ายออกจากดาวพฤหัสรู้สึกแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันจะรู้สึกดีขึ้น ขยาย โพสอะไรนะ Amplify your positive emotion อารมณ์ของคุณน่ะจะแผ่ขยายออกไป คุณจะส่งพลังแบบไหนออกไป emotion ของคุณน่ะ อารมณ์ของคุณน่ะ คุณจะส่งแบบไหน ถ้าคุณส่งอารมณ์ positive ออกไป มันก็จะแผ่ขยายแล้วดึงดูดสิ่งดีๆที่คุณปรารถนาเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อย negative ออกไปที่เป็นพลังงานลบ มันก็จะขยายออกไปเหมือนกัน แล้วก็จะดึงดูดสิ่งที่แบบเป็นลบๆเข้ามา ความคิดสำคัญนะคะเพื่อนๆ วีก็อยากจะเน้นให้เพื่อนๆเปลี่ยนในเรื่องของ control ความคิดของตัวเองดีๆ เพราะความคิดของเรานี่แหละจะลิขิตชีวิตของเราให้เกิดขึ้นจริงๆ สิ่งที่คุณแบบเชื่อลึกๆ คิดลึกๆในใจ ดังนั้นแหละมันจะเกิดขึ้น อุ้ยเรื่องของความรัก Love Matter คนที่เข้ามาดู random นี้นะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะสำเร็จในเรื่องของความรักอย่างแน่นอน ดวงความรักคือเปิด เปิดคือแบบการันตีออกมาว่าอันนี้ก็ love อันนี้ก็ love matter โอ้จะได้เป็นการเริ่มใหม่ เป็นการเริ่มใหม่ คุณอยาก move on หรือเปล่า ถ้าคุณอยาก move on คุณจะได้เจอรักที่แบบแท้จริงมั่นคงนะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนรักเก่าที่คุณรอคอยอ่ะ มันจะได้มีการกลับมาเริ่มใหม่ อยู่ที่ว่าคุณจะเอาสิ่งไหนเลือกได้ นี่คุณขยายออกไป คุณ คุณแสดง vibration ของคุณออกไป คือแรงกระเพื่อมอ่ะ คุณส่งออกไป คุณอยากได้คนใหม่ คุณส่งออกไป รักดีๆแบบไหน เนี่ยที่เป็น อ่า เจ็ดถ้วยของคุณเนี่ย คุณส่งออกไป คุณอยากได้แบบไหน คุณเรียกร้องแบบนั้น แล้วสิ่งที่คุณร้องขอ Magic Prayer จะนำพาสิ่งที่คุณร้องขอกลับคืนมา แรงกระเพื่อมนี่แหละ ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ Love Matter ความรักที่เป็นไปได้ในเรื่องของความรัก เรื่องของความรักเนาะ อืม แต่การเงินที่ไพ่ทาโร่ก็ออกมายืนยันนะคะ การเงินการงานนั่นแหละคือสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะสำเร็จทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรักเป็นพื้นฐาน เราก็จะสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา เพราะว่าพลังงานของเราดีแล้ว เราอยากได้อะไร เราจะสามารถดึงดูดได้ดังใจ please ขอให้สงบจิตสงบใจ ทำใจให้สบาย ให้สงบนะ อย่าได้เร่งเร้า อย่าได้แบบโอ้ อ่า เพราะว่าอารมณ์ของเราเนี่ย ถ้าเรารักษาความที่แบบสั่นสะเทือนได้ดี สิ่งสิ่งนั้นจะเข้ามาหาเราด้วยความที่หัวใจที่สงบร่มเย็นเป็นสุขนะคะ Observer ผู้สังเกตการณ์นี่มีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่หรือจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคอยสังเกตการณ์คุณอยู่ว่าใจของคุณสงบเมื่อไหร่ คุณจะได้รับสิ่งนั้นเมื่อนั้นแหละ พยายามที่จะทำจิตใจให้สงบมีความสุขแล้ว to be fair คุณจะได้รับสิ่งที่คู่ควรสิ่งที่ยุติธรรม ให้คู่ควรกับสิ่งที่คุณปรารถนา ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดู random นี้สุขสมหวังสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ